ก็สวัสดีครับกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับกับบ้านพระเครื่องนะครับ วันนี้ทางบ้านพระเครื่องจะมานำเสนอนะครับเหรียญหลวงพ่อหวั่นแห่งวัดคลองคูณนะครับ เป็นเหรียญขัดสมาธิเพชรรุ่นแรกนะครับหรือ เหรียญที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียกกันก็คือพรหมเพชรนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างในปีพ.ศ. 2561 นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับน่าเก็บไว้สะสมนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับมีประสบการณ์ทุกรุ่นนะครับด้านหน้านะครับจะมี จะเป็น รูปเหมือนของหลวงพ่อนะครับนั่งนะครับ ด้านหลังจะเป็น พระพรหมนะครับสีหน้านะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ ก็แถมราคาเช่าหาก็ยังไม่แพงนะครับแต่เรื่องพุทธคุณนะครับไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับก็เชิญเช่าหามาบูชากันนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับสายวัดคลองคูณนะครับ ทางบ้านพระเครื่องก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ